ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรทั้งสามท่านนะคะเริ่มจากอาจารย์ภาสกรค่ะว่าจะมีข้อเสนอแนะมีข้อซักถามหรือชื่นชมยินดีอย่างไรบ้างนะคะค่ะค่ะค่ะขอกราบเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ดารุณีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางสบยชนะคะ ที่ให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ธีนะคะ เพราะบทบาทของนักวิชาการเราเนี่ยนะคะอันหนึ่งที่สำคัญคือเราได้มาร่วมนะคะ แลกเปลี่ยนเราได้มาร่วมรับฟังนะคะ ความรู้จริงนะคะที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะเราตระหนักดีว่าความรู้ในโลกนี้มันมีหลายชุดนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้ในมหาวิทยาลัย ความรู้ในงานวิจัยเท่านั้นนะคะ ความรู้จากนักปฏิบัตินะคะที่ทำงานจริงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นความรู้ที่สำคัญนะคะที่เราจะเอามาเชื่อมโยงกันนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะจากการที่ฟังงานของท่านผู้ใหญ่ธีเนี่ยนะคะตัวเองมีความรู้สึกทึ่งนะคะทึ่งมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น background เนี่ยตัวเองจบปริญญาเอกทางด้าน พฤติกรรมเสพติดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแต่ต้องเน้นวงเล็บนิดนึงนะคะ คือในระดับปัจเจกนะคะ ปัจเจกนี่ก็คือเราช่วยคนเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะศาสตร์ทางด้าน พฤติกรรมเสพติด การศึกษาพฤติกรรมเสพติดเนี่ยในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นะคะ เพราะตัวเองจะมี background มาจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของปัจจัยส่วนบุคคลนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยดำรงนะคะคงไว้ซึ่งการใช้นะคะพฤติกรรมเสพติดเนี่ยแล้วเราจะช่วยเขาได้อย่างไรนะคะ ความรู้ความคิดนะคะ การเลี้ยงดูส่งผลอย่างไรทำให้คนมีสภาพอารมณ์นะคะทำไมถึงจิตใจอ่อนไหวนะคะ เข้าไปใช้ยาไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านในเรื่องของอาการใช้ยาเนี่ยได้นะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มานะคะ แล้วก็พอมาอยู่ที่ภาควิชาสังคมและสุขภาพของมหิดลเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นว่าเออความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับการช่วยนะคะ หรือการทำความเข้าใจคนที่มีพฤติกรรมเสพติดหรือสังคมที่มีปัญหาตรงเนี้ยความรู้แค่ปัจเจกมันไม่พอนะคะ มันยังมีทฤษฎีทางสังคมวิทยา ทฤษฎีมนุษยวิทยาเนี่ยเยอะแยะมากมายที่นะคะที่นำมาใช้ในการทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำมาใช้ในการช่วยนะคะ แล้วก็จากวันนี้นะคะ จากทฤษฎีที่ตัวเองรู้อยู่เนี่ยนะคะ ก็รู้สึก ประทับใจนะคะในสิ่งที่ผู้ใหญ่ธีพูดถึง ซึ่งบางทีผู้ใหญ่ธีบอกว่าอาจารย์ผมจบสังคมวิทยามาเราก็ไม่ทราบนะคะ เพราะสิ่งที่ผู้ใหญ่ธีพูดถึงเนี่ยนะคะจะเป็นการทำงานนะคะที่มันครอบคลุมนะคะครอบคลุมทั้งในระดับปัจเจกนะคะแล้วก็ในระดับชุมชนนะคะ เพราะว่า ซี บี ที เอ็กซ์ เนี่ยถ้าถามนะคะถามว่ามันเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ ถามว่ามันเกิดมาเพราะอะไรนะคะ ถ้านะคะเป็นเหตุผลในเชิงวิชาการเวลาที่เราไปรีวิวงานทบทวนงานเนี่ยเราจะได้ยินเยอะเลยว่าปัจเจกไม่พอแล้วนะคะ หมอเหนื่อยมากเลย นักจิตวิทยาเหนื่อย พยาบาลเหนื่อยนะคะในการพูดคุยกับคน นะคะประกอบกับถาโถมในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านสังคมนะคะที่บอกว่าโอ้โหมันมีปัจจัยเชิงสังคมเยอะเลยนะคะที่ทำให้คนเนี่ยยังคงใช้นะคะแล้วก็มีพลังของสังคมและชุมชนว่าถ้าเกิดเราได้พลังเหล่านี้เข้ามาเนี่ยเราจะจัดการปัญหาได้นะคะก็เลยเกิดเป็น community intervention เนอะที่เอามาใช้ในงานยาเสพติดนะคะแล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ธีเนี่ยนะคะพูดถึงผู้ใหญ่ธีจะพูดตลอดเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นฐานคิดหรือเปล่านะคะผู้ใหญ่ธีจะพูดถึงว่าบ้านเมืองเราเนี่ยนะคะเราจะมีอุปสรรคอันหนึ่งนะคะคือเราเราเชื่อในชุดความจริงที่บอกว่าคนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยไม่ดีนะคะมันเป็นการประกอบสร้างเนาะนะคะถ้าในเชิงสังคมมองเนี่ยนะคะแล้วผลลัพธ์ทางลบที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ใช้ยาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเข้านะคะในสู่กระบวนการบำบัดรักษาเพราะเขารู้สึกเขาถูกตีตรานะเข้ามาแล้วก็คือคนไม่ดีนะคะเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยนะคะผู้ใหญ่ธีจะพูดเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะว่าเราจะไม่ตกกับดักเท่าที่ตัวเองได้ยินเนาะในเรื่องของความจริงที่ประกอบสร้างทางสังคมว่าโอ้โหคนใช้ยาเสพติดเนี่ยน่ากลัวนะคะไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ เดาว่าผู้ใหญ่ธีเนี่ยมีองค์ความรู้ตรงนี้นะคะที่จะเรื่องของไม่ตีตรานะคะแต่ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ธีพูดเนี่ยไม่ได้สะท้อนแค่ว่ามีแนวคิดเฉยๆนะคะแนวคิดของผู้ใหญ่ธีในเรื่องของการตระหนักว่าจะไม่ตีตาคนที่ติดสารเสพติดเนี่ยมันออกมาในรูปของการทำงานนะคะขับเคลื่อนทั้งในระดับปัจเจกนะคะผู้ใหญ่ธีจะใช้กระบวนการสร้างแรงจูงใจซึ่งเป็นลักษณะของผู้ใหญ่เองเนี่ยในการทำงานกับปัจเจกแล้วก็สร้างงานนะคะคือในชุมชนเนี่ยเราเห็นท่านขับเคลื่อนแบบเยอะเลยนะคะสร้างองค์ประกอบนะคะของชุมชนนะคะที่จะทำให้ลดการตีตรานะคะแล้วก็ทำให้เกิดการทำงานตรงเนี้ยนะคะเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นในท้ายนี้นะคะตัวเองก็ชื่นชมผู้ใหญ่ธีนะคะว่าสามารถทำงานได้ทั้งระดับปัจเจกนะคะแล้วก็ทำงานได้ทั้งในระดับชุมชนในการเคลื่อนงานการช่วยเหลือนะคะชุมชนที่มีปัญหาตรงนี้นะคะสิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะอยากให้มีผู้ใหญ่ธีหลายๆคน นะคะนะคะในประเทศไทยเรานะคะถ้าอาจจะต้องเอ่อถามท่านอาจารย์ป๊ะนะคะว่าถ้าในเชิงของงานวิจัยนะคะที่ขยับขับเคลื่อนเนาะการสร้างผู้ใหญ่ธีขึ้นมาหลายๆคนเนี่ยนะคะเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างใน งานวิจัยที่ตัวเองทบทวนนะคะได้รับโอกาสจากท่านท่านรองอธิบดีท่านอดีตรองอธิบดีท่านภาสกรเนี่ยนะคะให้ตัวเองได้รีวิวงานของต่างประเทศนะคะ งานหนึ่งที่คล้ายกับงานของผู้ใหญ่ธีนะคะก็คือว่าเขาไปเจอว่ามีคนที่ทำงานอยู่ในชุมชนเนี่ยโอ้โห นะคะพูดจาดีมากเลยนะคะแล้วก็แบบไม่ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาด้วยนะคะไม่ได้เป็นหมอนะคะแต่สามารถเนี่ยช่วยทำให้คนที่เสพนะคะเสพเนี่ยเสพนี่คือถึงยังไม่ถึงกับกับติดนะนะคะเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเสร็จแล้วเขาไปถอดบทเรียนนะคะแล้วก็ไปไปดูว่าเอ๊ะตรงนี้นะคะว่าผู้ใหญ่ธีเนี่ยมีกลไกอะไรนะคะถ้าเทียบเนาะเป็นผู้ใหญ่ธีของฝรั่งเนี่ยนะคะเสร็จแล้วขยายผลตรงนี้ค่ะ capacity building นะคะเราก็จะมีผู้ใหญ่ธีเยอะเลยนะคะที่ทำหน้าที่เป็น change agent ตัวแทนสำคัญนะคะที่ทำงานระดับชุมชน แล้วก็จะทำให้เราเกิดการทำงานที่ประสบความสำเร็จแบบเหมือนของชุมชนผู้ใหญ่ธี ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญอาจารย์พาดค่ะ
ฮัลโหล นึกว่ายังไม่ได้เปิด ครับก็ ผู้ใหญ่ธีก็ เป็นตัวหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมว่าเป็นเป็นเป็น เป็นต้นแบบเป็นโปรโตไทป์หนึ่งของ ของความที่เป็นตัวแทนของผู้นำชุมชนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่ผู้ใหญ่ธีทำ ผมคิดว่าเหมือน two in one คือว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย ผู้ใหญ่ให้ความใกล้ชิด กับ เด็กๆหรือว่าเยาวชนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนทั้งหมดนะอาจจะมีผู้ใหญ่บ้าง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้ความใกล้ชิดซึ่งอันเนี้ยมัน โดยบทบาทของ ของผู้นำชุมชนหรือว่าภาครัฐบางทีจะเข้าถึง คนที่ปัญหามีปัญหาเหล่านี้ลำบากตรงนี้นะครับแม้ว่า แม้ว่าในทาง ปฏิบัติแล้วเนี่ยเรา เราเราใช้คำว่าเราให้โอกาสนะแต่ว่า ในภาพรวมของสิ่งแวดล้อมโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ย มันยัง มันยังไม่ได้เป็นอิสระถึงขนาดนั้นว่าทำได้ทุกอย่างเพราะอย่างที่ผมเรียนพวกเราแล้วนะครับว่า ประเทศเราก็ยังอยู่ภายใต้ นโยบายห้ามอยู่ การบังคับใช้กฎหมาย ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ยัง ยังไม่เสถียรนะยังไม่นิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง จะต้องฟันฝ่าและต้องใจแข็ง ต้องนิ่งไว้ด้วยนะครับมี หลายท่านนี่ทำไปแล้วนะมี ยกตัวอย่างท่านผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้วเป็นผอ.ที่โรงพยาบาลเขื่อนผากรพสตเขื่อนผากเนี่ย ทำไปอย่างที่ผู้ใหญ่ธีทำเนี่ยทำไปสัก ก็ทำทำไปนานพอสมควรนะน่าจะพอๆกันหรืออาจจะนานกว่าของผู้ใหญ่ธีแต่ว่านั่นพี่เขาเป็นนักวิชาการสาธารณสุข เขาก็เริ่มท้อ เพราะว่าเพราะว่าปัญหาเนี่ยต้องต้องยอมรับนะครับว่า มันไม่ไม่ใช่เป็นปัญหาวิ่งร้อยเมตร มันเป็นปัญหาวิ่งมาราธอนนะแล้วก็ แล้วก็พวกเนี้ยคงต้องดูกันไปยาวๆนะครับสิ่งที่เราทำได้ นะครับ ก็คือให้โอกาสอย่างที่ผู้ใหญ่ธีว่า นะครับแล้วก็อย่าให้เขาหลุดออกไปจากสังคม ตรงนี้ซึ่งซึ่งผู้ใหญ่ธีก็ทำ ทำอยู่แล้วตรงนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่า มันอาจจะ อาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้แล้วคงต้องดูไปยาวๆแล้วก็ อนาคตผมคิดว่า น่าจะต้องมีผู้ใหญ่น่าจะต้อง มีเครือข่าย นะครับคู่ข่ายของทั้งทั้งพวกเดียวกันเองเนี่ยแหละน้องๆพวกเนี้ยถ้าบางคนที่เลิกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะเป็นเครือข่ายในการที่เขาจะให้คำ แนะนำให้คำปรึกษากับคนอื่นต่อไปตรงนี้นะครับ ที่เราเป็นห่วง ของที่ เขาชะโอดเนี่ย คือว่า ผู้ผู้ใหญ่ต้องต้องต้องสร้าง ต้องสร้างตัวแทน ขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ ทำผู้ใหญ่ทีทำไปคนเดียว ถ้าผู้ใหญ่ที ผู้ใหญ่ทีไม่อยู่ปุ๊บเนี่ย นะครับ นโยบายจะเปลี่ยนไหมตรงนี้อันนี้เราไม่เราไม่แน่ใจตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเชิงของการทำงานตรงนี้นะครับของที่ ของที่สุพรรณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างหนึ่ง จะเราจะเห็นทั้งข้อดีแล้วก็เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่าผมว่าต้องต้องทำจนกระทั่ง เกิดบรรยากาศ ของของการให้โอกาสอย่างเงี้ยกับกับคนที่ใช้ยา อย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยของที่ สุพรรณเนี่ย คนที่ มีส่วนสำคัญอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคือพี่เจี๊ยบนะ ที่เป็นพยาบาล อยู่ที่ เดิมบางเดิมบางที่โรงพยาบาลเดิมบางนางบวชนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามันจะต้องเป็นสามขานะ คือหมายความว่า ฝ่ายสาธารณสุข นะครับชุมชนแล้วก็ภาคประชาสังคมภาคสังคมไม่ใช่ เอ็น จี โอ อย่างเดียวหรอกแต่ว่าภาคส่วนอื่นด้วยที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ จุดเด่นของผู้ใหญ่ทีอันที่ที่ที่ผมชอบนะ คือตั้งแต่วันแรกที่ที่เขาไป แล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะพูดคำนี้เสมอนะคือพูดความจริงยอมรับความจริงเนี่ย ผู้ใหญ่เองก็ผู้ใหญ่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่ก็เดิมก็เคยมีปัญหา บางอย่าง อยู่นะ อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าเหมือนกับทาง ทางพระพุทธศาสนาเรานะ บอกว่าต้องมีวันปาฏิโมกข์นะคือสารภาพคล้ายๆสารภาพบาป ผมผมคิดว่าการที่เรา เรายอมรับเนี่ย มันมันก็เป็นตัวผ่อนคลาย สิ่งที่บางครั้งเนี่ย สังคมเนี่ย เขารู้ว่าสังคมมองอยู่ และในขณะเดียวกันเขาเองเขาก็รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรอยู่แต่ว่าเขาไม่เขาไม่ได้บอกกับคนอื่นได้ตรงนี้นะครับ ก็ ก็ผมคิดว่า ผู้ใหญ่ทีเป็นตัวอย่างเป็นเป็นชุมชนต้นแบบ อันหนึ่งใน ในรูปแบบของการที่เป็นผู้นำชุมชนนะครับแต่ว่าในเดียวกันเนี่ยผมว่า ผู้ใหญ่ เป็นทั้ง ภาคประชาสังคมด้วยที่จะเข้าถึงตัวอย่าง อย่างใกล้ชิดนะการใช้ไลน์เนี่ยมีประโยชน์มากเลยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นอันหนึ่งซึ่งในในอนาคตเนี่ย จริงๆแล้วการใช้เทคโนโลยีเนี่ย นะครับ ทาง ทาง ระบบบริการทางการแพทย์เขาเริ่มมองว่าจะเป็นตัวที่จะช่วย ในการที่จะทำให้ ระบบบริการทางการแพทย์เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นตรงนี้นะครับครับผมครับก็ขอขอขอบคุณครับครับผม
ครับผมเรียนเชิญอาจารย์ประภาพันธ์ครับ
ค่ะ <coughs> ขอบคุณมากค่ะ จริงๆ ขออนุญาตคุยเป็นคนสุดท้าย เพราะว่าตัวเอง ถือว่าอยู่นอกแวดวงของของการจัดการเรื่องยาเสพติดนะคะ แต่ว่าเผอิญฐานตัวเองเนี่ย เป็นนักประเมิน เป็นนักจัดการความรู้และถอดบทเรียนสิ่งหนึ่งที่คิดว่า เราได้เรียนรู้ ถือว่าตัวเองแล้วกันได้ได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ธี จริงๆ เอาถึงที่สุดที่กรณีศึกษาทั้งสี่กรณีถ้าภาษาของการจัดการความรู้ ซึ่งพวกเราก็คุ้นชินอยู่เป็นอย่างดีเนาะก็คือเคสที่ประสบความสำเร็จ มีวิธีการที่ที่ทำงานที่ประสบความสำเร็จ หรือเราชอบเรียกว่า best practice ทีนี้ในฐานะตัวเองที่เป็นนักประเมินมองอะไร ตัวเองคิดว่า ความรู้เผอิญผู้ใหญ่ธีอาจจะคุยกิจกรรม คุยผลคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้พวกเราฟัง แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้สำหรับคนอื่นๆ ถ้าจะเอาแนวปฏิบัติที่ดีแบบนี้ไปใช้ถามว่า เรียนรู้อะไรจากผู้ใหญ่ธีได้บ้าง ตัวเองสรุปสั้นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์แอนก็คุยอยู่แล้วว่าชุดความรู้ที่ผู้ใหญ่ธีได้มาเนี่ยเป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ลองผิดลองถูกในที่สุดก็หาจุดที่มันพอดีแล้วแก้ปัญหาได้ ทีนี้การแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดในชุมชนที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน แบบที่ผู้ใหญ่ธีทำมาตลอดเนี่ยถามว่าตัวเองเรียนรู้อะไรบ้าง มีสองสามเรื่องที่เรียนรู้ว่าการที่ผู้ใหญ่ธีประสบความสำเร็จ แน่นอนมันถอยมาว่าโอเคมีกระบวนการในการรักษาที่ประกอบไปด้วยห้าขั้นตอน ที่ผู้ใหญ่ธีคุยโดยละเอียดไปให้แล้วเนาะมา แต่ตัวเองคิดว่าอันนั้นเป็นกระบวนการ ซึ่งพวกเราถ้าเป็นนักบำบัดหรือคนที่อยู่สายสาธารณสุขเนี่ยจะพอรู้อยู่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่ผู้ใหญ่ธีทำแบบนี้ได้จนประสบความสำเร็จน่ะมันไม่ใช่อยู่แค่ขั้นตอนเฉยๆ แต่มันถอยหลังไปอีกว่าผู้ใหญ่ธีและชุมชนมีความเชื่อพื้นฐานอะไร เวลาใครจะทำอะไรด้วยวิธีคิดแบบไหนเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่ว่าเขาเชื่อเรื่องนั้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่เชื่อชุมชนเป็นฐาน ผู้ใหญ่ธีก็ไม่มีโอกาสทำแบบนี้ เราเราพบว่าผู้นำชุมชนเยอะแยะมากมาย ที่จัดการเรื่องยาเสพติด แต่ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องชุมชนเป็นฐาน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเรียนรู้จากจากจากผู้ใหญ่ธีได้ก็คือ ผู้ใหญ่ธีมีความเชื่ออยู่สามเรื่องใหญ่ๆหนึ่งผู้ใหญ่ธีเชื่อเรื่องพลังของชุมชน ว่า ชุมชนเนี่ยมีพลังอย่างไรที่พยายามจะนำเสนอเนาะผู้ใหญ่ธีเชื่อเรื่องการรักกรรมบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นฐานว่ามันมีข้อดียังไง อันที่สองเนาะอันที่สามก็คือความเชื่อพื้นฐานของผู้ใหญ่ธีที่มีต่อผู้ติดยาเสพติด คือไม่ได้มองว่าเขาเป็นปัญหา แต่มองว่าเขาคือพลังที่จะพัฒนาช่วยในชุมชนเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ธีจึงเก็บเขาไว้ในชุมชนไม่ได้แยกเขาออกไปรักษาข้างนอกแล้วความที่พออยู่ในชุมชนมันจะเกิดกระบวนการจัดการอะไรบางอย่างที่ที่ที่ผู้ใหญ่ธีเล่าให้ฟังนะมันจะกำกับ control ติดตามกำกับมันเองอันนี้สำหรับตัวเองใครก็ตามที่อยากจะทำงานแบบผู้ใหญ่ธีแล้วก็ประสบความสำเร็จตัวเองคิดว่าต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อพื้นฐาน สองสาม ชุดนี้ก่อนแล้วผู้ใหญ่ธีจึงจะไปออกแบบ สี่ห้า ขั้นตอนนั้นได้อย่างโดยละเอียดไม่ว่าจะเริ่มเรื่องการความเชื่อเรื่องการสร้างเครือข่ายซึ่งเมื่อกี้ท่านรองก็บอกอยู่ว่ามันทำงานปัญหายาเสพติดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสุขภาพแต่เป็นปัญหาเป็นปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสังคมจำเป็นต้องเข้ามาร่วมจัดการรวมทั้งชุมชนเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ธีสร้างเครือข่ายจริงๆจะเห็นแบบนี้ทั้งสี่กรณีเลยเนาะสร้างเครือข่ายก่อนแล้วก็ค่อยมากำหนดวางแผนร่วมกันแล้วก็จัดการแล้วก็มีการติดตามประเมินผลอะไรประมาณอย่างนี้ถ้าก็มันถูกออกแบบให้มีการทำงานกำกับแล้วก็ปรับปรุงอยู่โดยตลอดเวลาพร้อมก็มีระบบสนับสนุนเข้าไปเท่าเท่าที่ตัวเองมองโดยเร็วๆนะคะเพราะฉะนั้น มันจึงมีความเป็นไปได้ที่มันจะประสบความสำเร็จแน่นอนกว่าจะมาตรงนี้มันใช้เวลา แต่มันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ผู้ใหญ่ธีปรับมาตลอดที่สุดแล้วเหมือนที่อาจารย์แอนว่า ผู้ใหญ่ธีรักษาปัจเจกก็จริง แต่ผู้ใหญ่ธีทำสองระดับในการรักษาหนึ่งรักษาที่ปัจเจกแล้วก็รักษาที่สภาพแวดล้อมโดยจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อทำให้สามารถ คุมเรื่องปัจเจกได้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราจะรักษาปัจเจกแบบนี้สภาพแวดล้อมพวก ecosystem เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากบางทีเราแก้ปัญหาที่ปัจเจกแทบตายแต่ eco ไม่สภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อดังนั้นถ้าพวกเราเรียนรู้แล้วจะทำแบบ ผู้ใหญ่ธีได้ก็ต้องเรียนรู้แบบนี้ไปเป็นระยะสำหรับตัวเองเนี่ยเนาะถือว่าได้ความรู้มากทีเดียวถ้าถ้าเป็นนักถอดบทเรียนแบบตัวเองสำหรับข้อเสนอสั้นๆสำหรับตัวเองก็คือว่าอยากอยากเห็นในฐานะที่ผู้ใหญ่ธีมีความรู้ฝังลึกอยู่ในตัวเยอะลองพาพรรคพวกถอดบทเรียนดูนะคะที่เราทำจริงๆผู้ใหญ่ธีพูดออกมาแต่ลองจัดระบบดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะเคลื่อนต่อให้ดีมากกว่านี้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้เนี่ยต้องวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากกระบวนการแบบไหนเกิดจากเงื่อนไขปัจจัยอย่างไรเนาะแล้วเราจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องการถอดบทเรียนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาเราทำงานไปสำเร็จสักระยะเนี่ยไม่งั้นเราเราเราจะติดอยู่กับกับดักด้วยวิธีการเดิมๆด้วยความสำเร็จเดิมๆเนอะแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการถอดบทเรียนคือก็เหมือนที่จะเอ่อผู้ใหญ่ธีประเมินนั่นแหละแต่ขยับมาถอดบทเรียนอีกทีหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าอันนี้คือข้อเสนอถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อเพื่อให้ทำงานได้มีความสุขเราจะรู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรจุดแข็งทำต่อข้อจำกัดคืออะไร จัดการมันซะมันก็จะสำเร็จมากกว่าเดิมข้อเสนอต่อสบยช.ก็คือว่าตัวเองเสียดายความรู้ชุดนี้มากสำหรับสี่กรณีศึกษาเราอาจจะสังเคราะห์เป็นตัวชุดความรู้เรื่องการ ซี บี ซี บี ที เอ็กซ์ เนาะที่โดยชุมชนที่มีแกนนำเป็นท้องที่หรือผู้ใหญ่บ้านเป็นตัว drive มันกับที่เป็น นักวิชาการสาธารณสุขเป็นตัว drive ให้เคลื่อนไปได้เนี่ยเอ๊ะมีรูปแบบความเหมือนความต่างไงอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตัวเองสนใจ แล้วก็อยากให้ทางทางหน่วยงานสวยชสกัดชุดความรู้เพื่อเพื่อเพื่อให้พื้นที่อื่นได้เรียนรู้ร่วมกันต่อไปอะไรประมาณอย่างนั้น อาจจะคุยเคสแรกยาวหน่อยตัวเองเชื่อว่าเคสหลังๆจะคล้ายๆกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสามท่านนะครับ